สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ <coughs> มีเวียกคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับกอกขี้งัวส่งลูกค้าก่อนพี่น้องมื้อนี้ ตากไว้สองแดดนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนหรอกพี่น้อง มีแต่เวียกนะครับ เขยเม็กเนี่ย ครับ อันนี้ก็โอ้ลูกค้าสั่งมาหลายอยู่พี่น้อง เคยมีกับบ่มีเวลาตีอ่าบ่มีเวลาปอกมันให้เพิ่นปานไหน เพราะเวียกหลายครับ ทั้งตัดไม้ทั้งก่อขี้งัว อันนี้ลูกค้าเพิ่นเอาสอบมาใส่เอาเองพี่น้องนี่ แบบนี้จะดีหน่อยพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปใส่ให้ใส่หน้าเพิ่นครับ ได้เอาสอบมาใส่ให้ มีคนถามมาหลายอยู่ว่าขายจังไหนวะท่าน ลักษณะแบบนี้ก็ สามสอบร้อยพี่น้องสามสอบร้อยส่งฮอดที่ แต่ว่ากับพ่คู่กันขายหรอกมีคนสั่งมาหลายอยู่ครับ ทยอยทยอยให้ ทยอยทยอยแบ่งกันไปน้องคนกับเพิ่นกับสั่ง ไปใส่ ผักใส่หญ้าเพิ่น พอดีของขี้งัว ดินน่านจืดอะพี่น้อง ดินน่านจืดปรับปรุงสภาพดิน ปวดเหลืออยู่กองบางไงยังเพราะท่านต้องตีลงมาใส่นี่นะครับใส่คาดเกียร์เกียร์ลงมาตีให้ละเอียด แล้วก็ตากแดดไว้ สองแดดค่อย เอาใส่สอบ เพราะว่าถ้าพอตีลงมามันก็จะเป็น ขี้ก้อนเร็วๆแต่ว่านานี่ก็ส่วนยิงว่าก็ กินเฟื่องล่ะพี่น้องเพราะว่ามันหนาแรง หนาก็จี หายากอยู่ ส่วนใหญ่ก็กินเฟื่อง ถ้าว่ากินเฟื่องขี้ก็จี แห้งง่าย แดดสองแดดก็ได้การนะครับ เฮ็ดไปสนะพี่น้องเอ้ยห้าบาทสิบบาท พอได้ลูกไปโรงเรียน บางคนว่าโอ้เคยเฮ็ดคือบ่อยู่ซื่อๆแน่ว่าซั่นขยันโพดว่าซั่น มันจำเป็นตัวพี่น้องมันจำเป็น จำเป็นที่ต้องเฮ็ดนะครับ วิถีชีวิตของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง ในเมื่อเลือกเดินแบบนี้แล้วเป็นเศร้าให้เศร้าหน้า ก็ต้องเฮ็ดครับ ครับขี้วัวงามๆพี่น้องเลย อะไรก็ขอบคุณขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นคลิป ยาวคลิปเดียวคลิปสั้นขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ